สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของน้าจอยน้าจอยฝันหน่อยๆฝันบ่หลายฝันว่าช้างน้อยมาหาอยู่นะนะคะแต่ลูกชายน้อยเพิ่นก็บอกเลขสองตัวหางเดี๋ยวจะเป็นตัวใดไปฟังนำกันเลยค่ะจักเพิ่นฝันบ่ฝันพากันตั้งกล้องทราบลาบแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ทันตั้งน้ำหมูเด้อตั้งก่อน
เอาตั้งสนะตั้ง
นะตั้งแล้ว ฝันบ่ฝันก็สิ
เอาแล้วเนาะ
ถามตัว
เศร้าไปบ่สำบายเศร้าไป
เศร้าแล้วค่ะ
เศร้าแล้วคือเว้าค่อยๆคือบ่ทันเศร้าคัก
อืม
เห็นว่าบ่สำบายแต่คนละเลยบ่อยากมากวนมื้อนี้หมู่มาหามาหมดเลยบัดนี้ ฝันไป
ฝันว่าเมื่อคืนฝันช้างน้อย
เอาสิบ่มีเก่าอีกติ
ฝันเห็นช้างน้อย
สร้างมาไส
สร้างมาหน้านี่แหละ
มาหาอยู่หน้า มาจากโต
มาตัวเดียวช้างน้อย
เอาพ่อแม่มันบ่มาติ
เมื่อ
เนาะเนี่ยสิว่าเก่าก่อนเนาะ
น้อยว่าใหญ่ก็เป็นเก่าได้สร้าง
เมียนเนาะสร้างเนาะ
คันมันสร้างน้อยโตเดียวมันก็คันมันตีตามมันนั้นเนาะมันก็สิเป็นเก้าหนึ่งเนาะ
อืม
ฝันว่ามันมาหน้านี่แหละ
มันมาเฮ็ดหยัง
โอ้โหเลยว่าไล่หนีแม่หนีแม่มันก็มานอนเฝ้าอยู่นี่แหละคือมันมานอนเฝ้าคือหมานี่แม่
อืม หน้าเขามีบัตรเลขที่ป่ะ
เนาะ
นี่อยู่ค่ะ
มีตัว
มีที่เนาะแต่เขาเอาไฟลงเนาะ
มี
แม่น
เพิ่นขอบ้านเลขที่อยู่
อืม
สร้าง
แล้วอะไรมันหนีมันก็บ่หนีจ้า เสีย
แต่อยู่เดินเฮียนเดินหน้าเขาเนี่ย
แม่นหนีแม่ได้วางสิหนีแม่ มันก็บ่หนีมันก็นอนเฟียคือหมาเนี่ย
มานอนเฟียเจ้าเต
เออ
สร้างน้อย
แม่น
อ้าย
เจ้าได้เขียนเลขไว้อยู่บ่
อัน เรียกว่ามักเลข19นั่นล่ะ
มักเลข19อยู่เป็นทุนอยู่แล้ว
แม่น
ฝันว่าสร้างน้อย
แม่นเห็นช้างน้อย
มานอนอยู่น้ำอ๋อ
งวดนี้รถคันใดถอยส้นนี่ยังบ่ บ่อันพ่อบ้านเจ้าฝันบ่
บ่เราบ่ฝันดอก เพราะเราเขากะเศร้า
แล้วแม่เจ้าเด้
ยายเราบ่ทันได้มาอยู่
บ่
เราไปเยี่ยมอาจารย์อันอาจารย์นั้นอันเล่าพาอันล่ำใส่
เอ้าลุงเฮง
อืม
เจ้าขับรถมา80โลจะมาเอาเลขหางเดียวนะจอยนี่นะ
เอาใครตัวมันได้อยู่
โตเยอะจ้าไปสัมผัสนะจอยก่อนเฮาเด้อ
เออ
ให้เฮาไปน้ำจังไปข่อยกับบ่มาเนาะถามหมู่บ่มาเลยให้
อ้าว กับฮุกจักว่าเราจะได้หน่อยตัวแล้วก็เลยว่าจะเฝ้ามากันได้หลายตัวนี่ไปโลดไปโลด
เฮาไปน้ำจังไปสัมผัสนะจอยเด้อเฮาไปไกลบันไดเฮาก็สิไปเด้อนะโอ้80โลมาเอาเลขหางเดียวเนี่ย
19หางเดียวเนาะ
มื้อเช้
เพิ่นมา
อืม
าลูกชายน้อย
ลูกชายน้อยบอกเลขบ่
อันงวดนั้นมันบอกมันออก69มันบอก939มา
อืม
งวดนี้มันว่า79 79ว่าละ
อืมสร้างเขาก็เก็บเอาไว้เลย
มันว่า79 79มันว่า
ลูกเพิ่น
อืม
ลูกชายน้องแท่นเนาะ
แม่น
น้องแท่นบอก79
แม่น
บัดสร้างน้อยมาหานี่เจ้าตี19
แม่น
แล้วบ้านเลขที่นี่เด้
12126
เลขบ้าน126หมู่3เนาะ
79 นี่แม่นของลูกชาย
เพิ่นเขียนเป็น 129ได้ป่ะ
เออธรรมดาอดเอาเท่าแล้ว
เดี๋ยวเขียนไหม
79นี่ของลูกชายเนาะ
หมู่สามเนาะเนาะ
126หมู่3
126
หมู่3เลขบ้าน เพราะว่าสร้างมานี่มาบ้านหลังนี้
อืมนอนอยู่เดือนนี้เนาะ
สร้างน้อยมาหน้าจอยตีเป็น9119
จอยมีตัวมักในใจครับ ตัวใดครับ
เลขบ้าน
มักเลข19แล้วในใจ
หนึ่งเก้าเนาะ
มักตัวฟันของเจ้าของนี่แหละติ
แม่น
เออสีว่าหอยแง่ๆเลย บอกเขาเลย
ลูกไส้บอกลูกไส้น้องแท่นบอก น้องแท่นบอก
แม่น
79หางเดียว
แม่น79หางเดียว ว่าบางหันมันบอก39มานะ อันมันยเล็ดไปฟันเอาตัวละ200คูณ200แล้ว
อืม
มันออกหยัง
63
หน่อ 63
โอ้งวดพุ่นสันดอก
งวดพุ่นละ
งวดพุ่นงวดที่มันบอก93 39มันยฤทธิ์ซื้อแล้วมันออกมันเปลี่ยนพันเอ้า
เลขหางเดียว เลขหางเดียวว่าสิบ่โชว์ดอกพี่น้องเอ้ยพยันจะแคปหน้าจอ เอาแคปไว้ซะหาเทียบ่ลืม
เอามันมีเลขบ้านน้ำอยู่แหม
เออ
หาเทียลืมแคปไว้ซะ
หน้าจอยฝันงวดวันที่1 มีนา 2567ฝันเห็นสร้างน้อยมาหาอยู่บ้านหลังนี้บ้านหลังอยู่หน้านี่เพิ่นเลยตีเป็น19แต่ว่าลูกชายน่ะจอยบอก79เลขบ้านหลังนี้คือบ้านเลขที่126หมู่3นะคะ
เลขตัวเน้นตัวเน้นนี่คือ
เอา
อืม
19 เนาะ
ลูกชายเจ้าบอกงวดนั่นบอก93มันออก
ครับตัวเน้นเลย
จอยฟัน
63งวดนี้บอก79มันสิบอก76บ่
แต่บ่รู้คือกัน นี่แหละคันฮู้จักนี่กันสิบ่ได้หลายปานนั้นดอกสะละอี
อันยาเล็ดเนาะซื้อเนาะ
อืม
นำหาซื้อแล้วซื้ออีก
เลขออกแล้วเพิ่นว่าโอ้ยเฮาก็ลืมกลับหัวพะนะ บอก
อืม
93เฮาก็ซื้อแต่93เลขออก63ได้ยินเราจมอยู่มื้อนั้นมางวดก่อนได้บ่แม่นงวดว่าหั่นเด้
อืม
งวดที่มันออก063 แหม
ย่าง
มันบ่ค่อยบวกง่ายๆเลย
โอ้เนี่ยโดนๆบอก
เอามื้อเช้านี้ได้ถามบ่เขาเว้าเองเลยบ่
แม่นบอกเองไปโรงเรียน
เอ้า
ไปส่งเรียนแม่
โอ้ว่าวันนี้นี่
79 79
ลูกชายเพิ่นเคยหัวกลับตัวเนี่ย
บางครั้งก็ออกตรงๆ
อืม
บางครั้งจบจับลอตเตอรี่เนาะจอยเนาะลูกชายน้อยเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้นี่ก็เคยออก2ตัวล่าง
อืม 79เนี่ยก็อย่าลืม
เขาเว้าเองบ่ได้ถามมันบ่นะจอย
76 บอก
แม่นขี่ผ่านหน้าวัด มันว่าแม่พญานาคมันว่า
อืม
เก็ดเก่าเก็ดเก่า
เอ้า พญานาคยังครับ
บ่ขี่ผ่านมา
พญานาคเพิ่นเห็นพญานาคอยู่หน้าวัด
โอ
สองโต
สอง้องค์แม่พญานาค
เออ
อืม
องค์ปู่องค์ย่าอยู่หันเพิ่นเห็น
เอาเงินผู้พญานาคบอกคนเดียวซั่น
บ่แม่นปู่พาเว้าติ
เบิดเฮียง
แม่
เจ้าบ่ได้ถามเลขแม่นบ่
บ่ได้ถามแม่เก็ดเก่าเก็ดเก่า
เพราะว่าอันผมเคย มีคนฝันเรื่องพญานาคมันออกเจ็ดเก้าอีหลีนะ
อืม
หลายคนอยู่เด้ที่ผมสัมผัสมาเคยยินมานะ ไอ้ฝันเห็นพญานาคเลยอย่างนี้มันออกเจ็ดเก้า
คนมีสัมผัส
ครับ
ก็สิเป็นได้
ว่าบางทีเพิ่นอาจสิซื้อให้น้องแท่น
แต่ว่าอยู่นี่ของน้าจอยนี่ก็หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดก็เป็นตัวเดียวกันเด้
เพิ่นให้น้องแท่น
กับของ
เนาะ
เว้าหรือเปล่า
ลูกชายนี่เนาะ
เนาะ7กับ1เนาะพอเนาะ
หนึ่งกับเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกัน
โอ้
ก็บ่แน่นะ
ย เด้อบ่แล้วก็ วดไปดอกข่อยลงน้ำเนี่ยเจ็ดเก้านะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง ฮะ
วดไปดอกวางซั่น
อืม
หาพญานาคบอก
เอาลูกชายเพิ่นเก็ดเก้าหางเดียว
เออว่า
แต่ว่าเพิ่นเห็นสร้างน้อยสร้างน้อยมานี่เพิ่นตีเป็น19แต่ว่าเลขบ้านเพิ่น126หมู่3 ส่วน
แสดงว่า
เออ
น้าจอยนี่ ฝันก่อนลูกชาย
แม่น
สิบอกกันบ่
ฝันก่อนลูกชายสิบอก
ลูกชายบอกมื้อเช้านี่มา
อืม
อืม
ไปส่งอ้ายโรงเรียนมันบ่ปุ๊บ ไปขี่รถผ่านหน้าวัดมันบ่ แม่พญานาค ไปฮอดปุ๊บกลับขึ้นมาอีกรอบกลับขึ้นมาไปส่งอ้ายกลับขึ้นมาแล้วแม่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
อืมเนาะ
อืม
มีแนวบอกเพิ่นว่าสู้เพิ่นบ่
แต่ว่าส่วนตัวเจ้า
คิดว่าจะมีแนวบอกเพิ่น
จะมัก 19บ่
แม่น
ส่วนตัวน้าจอยมัก 19เด้อครับเด้อ
เพิ่นเน้น 19มัก 19
อ๋อพิจารณากันเบิ่ง
แต่จอยมัก 19นะฝันนี่สร้างน้อยนะตัวหนึง
เนี่ยฝันเห็นสร้างยามใดมันออก19ยามนั่นเด้
เจ้โอ
มีได้ยินหลายคนอยู่ว่า
้
งวดนั่น
คัน
เออ
เด้แล้วฝันเห็นสร้าง
ฝันเห็นสร้างมันสิออก 19เนาะ
ฝันเห็นสร้างมาเฮียนน่ะ
19กับ 19ตัว
หมู่ข่อยก็ซื้อแตะเลขเฮียนแล้วมันออก 19
เจ้โอ
ยังว่าเลข 19เองวะ
้ มันมีประวัติตัวนี่นะ
มันออกหา19เด้เนาะงวดนั้นเนาะ
แม่น
ครับเอาตัวนี้ละวันนี้ละ
อ้าวน่าจอยว่าฝันเห็นสร้างยามใดมันออก19
เอา
โซ่อีบ่ลุง
เอาหาเทียบผู้เขามาเบิ่งไปเพลินๆครับ
เอา เอาผมมาทีหลังเนาะ
ให้โชคให้มาเด้อพี่
แคปเอาไว้เด้อครับเด้อ
เออเด้อนะครับ
น้องมีซ้ำนี่
เพราะว่า FC ของน้าจอยเพิ่นก็ถามหานะครับ ถามหาตามน้าจอยหรือยังนะครับ ก็ต้อง
ถ้าลุงเฮงนั่นแหล้ว
ถ้าพ่อใหญ่เฮงพ่อใหญ่เฮงบ้านไก่นะครับ ขี่รถมาไปกลับนี่เที่ยละ200 300กิโลแต่เรือตนอยู่ เข้าเด้อว่านี่น้าจอยเด้อพาพี่น้องโชคดีโชคมาเด้อนะครับ เฮงๆรวยๆไปด้วยกันครับ